ครึ่งหัวเข่าจริงหรือเปล่า
มันจริงไหมเนี่ยทำไมมันไม่น่าจะจริงนะเนี่ย มันท่วมตรงไหนมันลงยังไงก่อน
มีร้อยลงพิสูจน์ก่อน ไว้ ของเครือซะเนาะโอ้ย ไอ้โยไอ้โย ไอ้โย
ไอ้จ้อยทดสอบก่อนไอ้จ้อยทดสอบก่อน
เฮ้ย ตกหลุมแล้วหันซะเนาะ
เขาต้องสังเกตก่อนได้สิ
หืม
เราจะมือ
พูดลูกเข้าไปทางพี่
ไปทางพื้นทางเออจ้อยพี่
เห็นหอยตีนไปทาง
เขาอยากส่งเขาเปียกแล้วเขาก็มีอะไรส่งเขาเปียกแล้วเขาก็อยากให้น้ำไหลเขาเกิดบูด
ผู้ชมไปบ่ได้ เธอพูด
เข้าไป
ถอดเกระบุดออก
ถอดออกถอดออก
มาถอดเกระบุดออก